ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะก็นำทีมไปทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวเกาะหนูนะคะโดยเน้นชูเสน่ห์สงขลาเสริมศักยภาพชุมชนเตรียมนำกีฬาทางน้ำนะคะอย่างเช่นซับบอร์ดค่ะเข้าไปสร้างสีสันเพื่อเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวค่ะ ดร.โชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำคณะค่ะไปลงเรือล่องไปยังเกาะหนูเกาะเล็กๆนะคะในเขตตัวเมืองสงขลาค่ะซึ่งพบว่าช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะบรรยากาศค่อนข้างคึกคักเนื่องจากว่าติดเป็นวันหยุดยาวมีนักท่องเที่ยวจากต่างอำเภอต่างจังหวัดจองทริปเช่าเหมาเรือหัวโทงเพื่อไปพักผ่อนเล่นน้ำปีนผาชมความงามของธรรมชาติอย่างไม่ขาดสายค่ะโดยส่วนใหญ่นะคะก็มักจะไปกันเป็นกลุ่มประมาณ 5-10 คนราคาเฉลี่ยเหมาเรือรายหัวเพียงรายละ 250 บาท ดร.โชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะบอกว่าการไปทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวแวะชมธรรมชาติเกาะหนูในวันนี้ค่ะทำให้ท่านผู้ว่าบอกว่ากล้าพูดได้เลยว่าเกาะหนูเกาะแมวเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพมีความงดงามสมบูรณ์ซึ่งทางจังหวัดเตรียมจะพัฒนาต่อยอดในรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ซึ่งส่วนตัวดีใจที่เห็นชาวบ้านในพื้นที่ได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวนอกเหนือจากการทำอาชีพประมงซึ่งบอกว่าหลังจากนี้ทางจังหวัดจะเตรียมแผนค่ะประสานความร่วมมือผลักดันให้นำกีฬาทางน้ำอย่างซับบอร์ดหรือกระดานยืนพายไปจัดแข่งในพื้นที่เพื่อโปรโมทการกีฬาและการท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการขานรับนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกทางหนึ่ง ขณะที่ทางด้านของไกด์ท้องถิ่นนะคะในพื้นที่ซึ่งเป็นการรวมกลุ่มของชาวบ้านเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านทะเลนอกตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครบอกว่าปัจจุบันค่ะนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเดินทางไปเที่ยวเกาะหนูมากขึ้นส่วนหนึ่งมาจากกระแสโซเชียลค่ะโดยขณะนี้เนี่ยทางกลุ่มมีเรือให้บริการอยู่ 15 ลำบริการนักท่องเที่ยววันละ 2 รอบก็คือรอบเช้า 8 โมงแล้วก็รอบบ่ายบ่ายโมงครึ่งคิดค่าบริการเพียงหัวละ 250 บาทโดยนักท่องเที่ยวนะคะก็จะเดินทางกันไปเยอะๆประมาณช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์โดยเฉลี่ยวันละประมาณ 200 คนทีเดียวค่ะส่วนวันธรรมดาก็จะอยู่ที่ประมาณวันละ 100 คน โดยสำหรับทริปกิจกรรมนะคะของการท่องเที่ยวก็จะเริ่มจากการพาไปเที่ยวเกาะนะคะเริ่มจากถ่ายภาพที่เกาะหนูโพสท่าสวยๆกับผาชมพูนอกจากนี้นะคะก็ยังได้ชมลานหินสีชมพูแปลกตาตามที่ธรรมชาติได้รังสรรค์จากนั้นก็จะปล่อยให้นักท่องเที่ยวค่ะได้ปีนผาขึ้นไปจุดชมวิวไปดูจุดสูงสุดของเกาะหนูแล้วก็หมุนตัวชมวิวทะเลรอบแบบ 360 องศาหรือจะลงน้ำนะคะเข้าไปในบริเวณถ้ำมรกตเพื่อดูลักษณะชั้นหินภายในถ้ำก็ตื่นเต้นไปอีกแบบนอกจากนี้นะคะหากว่าขึ้นจากเกาะหนูแล้วเนี่ยก็ยังสามารถนั่งเรือต่อไปยังเกาะแมวค่ะซึ่งเป็นจุดชมดำน้ำปะการังน้ำตื้นที่นี่ก็จะมีทั้งปะการังใบปะการังสมองหรือบอกว่าหากวันไหนโชคดีนะคะก็จะเจอกับโลมาสีชมพูหรือว่าโลมาปากขวดที่จะคอย เล่นน้ำอวดโฉมให้นักท่องเที่ยวเราได้ชมกันด้วยนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามท่านผู้ว่าบอกค่ะว่าตอนนี้ได้กำชับเรื่องของมาตรการความปลอดภัย ดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่นะคะบอกว่าเป็นหัวใจของการท่องเที่ยวด้วย ก็ขอให้หน่วยงานต่างๆ เข้าไปดูแลโดยเฉพาะการจัดอบรมไกด์นำเที่ยว ไกด์ต้องมีความรู้เรื่องของการบริการนักท่องเที่ยว ทักษะการช่วยชีวิต ตลอดจนเรือที่นำมาใช้ก็ต้องมีการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องนะคะ ก็ใครจะไปติดต่อกันได้นะคะ ที่ชมรมวิสาหกิจชุมชนบ้านทะเลนอกค่ะตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาหรือจะเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ